นี่มันเห็นถูกต้องเลยพี่ทำถูกต้องมันอย่างนี้เนี่ย หาพี่อะถ้าผมยากผมเหรอแล้วพี่ไปย้อนถูกพี่เหรอพี่ขึ้นยังไงหาพี่อะ
ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไอ้ก็ต้องไปอู้กับต่อหน้าร้อยเวรนะครับ เอาอย่างไรก่อนก็ต้องไปว่ากันตามหน้าร้อยเวร
มันเหลือผมมีกฎหมายง่ายๆมันเหลือ
ถ่ายได้เลย เอาเลย มีช่อง เออ เราลองเออเนี่ยเราถ่ายกับบอลนี่เลยเออ
ในตรงนี้ให้ยอมรับ เป็นจริง
เริ่มไม่ค่อย
ก็
ชี้แจงยังไงครับ
อย่างที่หลายๆคนได้เห็นคลิปนะครับคลิปมันก็กระจายไปทั่วประเทศไทย วันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหา ว่าโอเคได้ทำจริง ได้เข้าไปร้านตรงนั้นจริงเป็นตัวผมจริงได้เข้าไปจริง แต่มูลเหตุมันมีเขาก็บอกอยากจะอู้ถึงมูลเหตุอย่างมันละมูลเหตุมันมีมันเป็นไปบ่ได้ป้อใจจะกำปืนเข้าไปเดินเข้าไปไปขู่แม่ยิงกับลูกสาวมันเป็นไปบ่ได้เด็ดขาด ในห้างมันมี3คนมันมีลูกสาวเขามีแม่เขาแล้วก็มีป้อใจอยู่คนป้อใจในห้างคือคู่กรณีแต่กล้องวงจรปิดมันบ่มีภาพของป้อใจคนนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเฮาเดินเข้าไปแล้วกำปืนไปขู่แม่ยิงไปทะเลาะกับแม่ยิงความจริงแล้วคู่กรณีเฮาคือป้อใจที่อยู่ในร้านนั่นแหละ
ต้นสายปลายเหตุคือมันเกิดขึ้นยังไงครับ
มันเป็นเรื่องครอบครัวครับ เป็นเรื่องครอบครัว
อืม
มันมีที่มาที่ไปของมันถ้ามันบ่มีที่มาที่ไปของมันมันบ่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไอ้ตรงนี้คือปลายเหตุ แต่มันมีที่มาที่ไปของมันต้นเหตุมันมีอยู่
ครับและจะได้วันท่านถึงเข้าไป
นะครับ
หาเขาครับ
โมโหด้วยอารมณ์โมโห
อ่า ได้เตรียมตั้งใจจะไปไว้แล้วเลย
เข้าไปด้วยอารมณ์โมโหไม่ได้ตั้งใจเข้าไปไปฮับลูกลูกอยู่ใกล้ๆฮะไปฮับลูกแล้วพอดีไปมันอยู่ใกล้ๆกันมันก็เลยเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา
แล้ว อาวุธปืนอย่างนี้ครับ
ก็ยอมรับ ว่าได้เข้าไปจริงยอมรับว่าได้ถืออาวุธปืนเข้าไปจริงยอมรับตรงนี้เบื้องต้น
ครับ
นะครับ
แล้วที่ว่าเปิ้นมีแชทไลน์ที่ว่ามีการข่มขู่นะครับมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าเป็นอย่างไรครับว่าเขาแค่ อู้กับเปิ้นบ่ได้
เป็นการอู้บ่ได้ข่มขู่อู้บ่ได้
อืมครับ
อู้บ่ได้ ก็สามารถไปอ่านดูได้สามารถไปขอจากร้อยเวรได้หรือว่าไปขอจากเจ้าตัวมาได้บ่ได้ข่มขู่
ครับ
แค่เป็นการอู้บ่ได้ว่าระวังนะเฝ้าระวังนะระวังเขาจะเป็นอย่างอี้เขาจะติดต่อกันอีกนะเนี่ยเป็นการบอกให้เขาเฝ้าระวัง
ครับแล้วหลังเกิดเหตุตอนท่านเหรอเนี่ยเดี๋ยวตอน
หมายถึง
หลังที่เขาเข้าไปข่มขู่ชักปืนอย่างเงี้ยแล้ว
ก็กลับบ้าน
อ่า
ก็กลับบ้าน
แต่ว่าท่านนี้ได้ตั้งใจจะ ทำเกินกว่าเหตุหรือว่า
คงบ่ยิงถ้ายิงก็ยิงไปแล้ว
อืม
คงบ่ยิงถ้ายิงก็ยิงไปแล้วถ้าจะยิงก็คงบ่เดินเข้าไปเพิ่นเห็นจงแจ้งมั้ง
อืม
คงบ่เดินเข้าไปเพิ่นเห็นจงแจ้งอย่างนั้น
แล้วตอนนี้แล้วครับเป็นไงบ้างเคลียร์กัน
ตอนนี้ก็โอเคตกลงกันแล้ว
อ่า
ตกลงกันแล้วเข้าใจกันแล้ว
ทางคู่กรณีว่าไงบ้างครับ
คู่กรณีก็เข้าใจ คู่กรณีเข้าใจแต่ว่าเรื่อง คดีความก็ดำเนินการไปตามนั้นตามสำนวนกันแล้วกัน
ครับ
ตามสำนวนเรายอมรับสารภาพ
ครับ
คดีความว่าไปตามสำนวน
ปืนน่าใส่ลูกใส่อย่างไปก่อน
ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
กรณีต้นมูลเหตุตรงเนี้ยครับคือพอจะเล่าได้ก่อนว่ามันเกิดจาก
มันเป็นเรื่องผัวเมียเป็นเรื่องผัวเมียระหว่างครอบครัวเขากับครอบครัวเรา
มันเข้าใจผิดกันไปหน่อยเนาะ
ครอบครัวเขากับครอบครัวเรา คือตอนแรกว่าถ้าสมมุติว่าอู้กันบ่เข้าใจกันปุ๊บก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกำแต่ตอนนี้อู้กันแล้วเข้าใจกันแล้วก็บ่แถลงข่าวแล้วขออู้สั้นๆแบบง่ายๆแค่นี้ว่า
อืม ครับ อืม แต่ก็ยืนยันว่า
มันมีมูลเหตุมันมีมูลเหตุเป็นเรื่องครอบครัวมันมีมูลเหตุอยู่
ครับ ได้ครับโอเคครับ
ครับผม
คือวันนั้น เวลาทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ ใกล้จะปิดร้านแล้ว แล้วก็มีชายคนหนึ่งที่ตามคลิปเลยครับ แล้วก็เดินเข้ามาทำทีเหมือนลูกค้า แล้วก็มีแฟนผมก็เลยไปถามว่า จะเอาอะไรคะเนี่ยประมาณอะไรครับเนี่ย แล้วก็เขาก็บอกว่านี่ไอ้พี่ประเสริฐนะที่คุยกันในแชทเพราะเขาเคยคุยกันแชทกันตลอดครับประมาณนั้นครับ แล้วก็ เริ่มคุยกันเรื่อง ที่ผมไปมีความสัมพันธ์กับแฟนเขา แล้วก็ บอกว่าแฟนเขายอมรับแล้วว่ามีอะไรกันในห้องนี้ เพราะตรงนั้นมีห้องพักด้วยนะครับ ห้องนอนด้วย แล้วก็เริ่มคุยกันไปเริ่มคุยกันมาเริ่มมีปืนเข้ามานะชักปืนมาขู่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ผมก็เลยกลัวกันเนี่ยครับ อยู่ข้างหลังกับลูกเล็กนะครับ
อืมแล้วพี่รู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อนไหม
เคยรู้จักแค่เขาเอาลูกมาเรียนว่ายน้ำ ครับ
อืมแล้วที่เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์กับภรรยาเขานี่จริงไหมพี่
ไม่จริงครับ ไม่เคยมีอะไรกัน
อืม
แต่แค่คุยเหมือนคนรู้จักกันครับผม
อืมแล้วทำไมเขาถึงมั่นใจอย่างนั้นนะ
ก็มันมีแชทข้อความหนึ่งบอกว่า ที่แฟนเขาแอบมาหาผมที่ร้าน
อืม
แล้วก็ลูกกำลังหลับอยู่ณช่วงเวลานั้นนะเขากำลังทำอะไรกันประมาณนี้ที่จริงมันไม่มีอะไรเลยเกินเลยครับ
อืม อืม อย่างนั้นมันคือตอนนั้นมันคือยังไงครับ
คือตอนนั้นแค่นั่งคุยกันเฉยๆแล้วลูกผมหลับ ครับ แล้วมันเป็นร้านค้าเนาะมีลูกค้าเข้าออกตลอด
อืม
แล้วมันไม่มีเวลาทำอะไรกัน แต่พี่เขาเข้าใจผิด ว่าไปมีอะไรกัน
อืมก็ยืนยันว่า
ยืนยันว่าไม่มีครับ
อืมเขาเข้าใจผิดเนี่ย
ครับเขาเข้าใจผิดแล้วเขาเลยต้องการความจริง
อ๋อ
ครับ
แล้วตอนนี้เข้ามาเจรจากันแล้วเป็นไง
ก็โอเคเข้าใจกันแล้วครับ ก็คุยกันรู้เรื่องก็เคลียร์กันหมดละ
อ๋อ
แต่เรื่องคดีก็ไปตามคดีเลยครับ เขาก็ยอมรับผิดว่าเขาอยู่ในคลิปจริงทำจริงครับ
เขาได้ขอโทษขอโพยอะไรเราหมดเลย
ครับ ขอโทษกันทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันหมดแล้วครับ ก็เขาก็จะไม่ยุ่งกับผม เขาก็ไม่ยุ่งกับเขาครับ ประมาณนั้น น่าอย่างไม่ใช่ ไปเลิกกับผัวคุณนะมาคบกับเรานะเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
แล้วแค่คุยกันปกติครับเหมือนคนรู้จักกันนะครับ
อืม อ๋อแล้วพี่กับแฟนคุย
เข้าใจกันนะคนนั้นเข้าใจครับเขาเข้าใจหมดเพราะผมก็พูดความจริงไง แล้วเขาก็เห็นหมด
อืม
ในแชทเขาก็อ่านหมดนะครับ
เขาเอาลูก